สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ ชื่อไก่น้อยนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเล่าเรื่องกาแฟนั่นเองนะคะ ไก่น้อยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินกาแฟมากๆเลยก็ว่าได้ วันหนึ่งนะเราจะกินประมาณ 2-3 แก้ว ฟังไม่ผิดนะ 2-3 แก้ว ซึ่งเป็น ยอดเงินเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ 100 บาทเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่า คนที่กินกาแฟเนี่ยมีอยู่หลายปัจจัยนะคะ อย่างแรกเลยอยากได้เรื่องแบบง่วงนอน ตื่นมาฉันต้องได้กินกาแฟ อย่างที่สองกินแบบ แค่แบบฉันได้กลิ่นก็พอแต่ขอให้ได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าบุคคลที่3เนี่ยกินกาแฟ แบบงดกินจุกกินจิก ซึ่งแกเป็นคนที่3นะคะ ชอบกินกาแฟเพื่อให้ตัวเองอิ่ม แล้วไม่กินจุกกินจิกในระหว่างวัน และที่สำคัญนะคะได้ alert ด้วย อันเนี้ยคือแกเอง แต่ว่าพอได้มาเจอตัว In Coffee บอกเลยแกกินแค่วันละ1ซองเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะ วันละ1ซอง เพราะว่าควบคุมความหิวของกันในระหว่างวันได้ดีมาก ที่สำคัญนะ คนที่ชอบลดน้ำหนักนะคะ แนะนำเลยตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ In Coffee คุม น้ำตาลหรือว่าแคลอรี่ต่ำด้วยที่สำคัญนะคะ ก็กินแล้วผิวดีด้วย แล้วก็ลดน้ำหนักได้ดี เพราะว่าตั้งแต่มาเจอตัวเนี้ยกินได้ประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะอาทิตย์กว่าๆแล้วรู้สึกว่าชอบมากที่สำคัญประหยัดด้วย1ห่อนะคะ จะอยู่ที่10ซองเท่านั้นนะคะ แต่ว่ากินวันละ1แต่ถ้าบางคนที่ติดมากๆ แนะนำ2ก็ได้ แต่ว่าคุณจะไม่หิวจุกจิกระหว่างวันฝากไว้ In Coffee นะคะ